ตูด จัดตูด โอ้ย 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 เต้นนะ โอ้ย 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 โย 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 อะไรอ่ะเนี่ย เดี๋ยวก็โป๊กหรอก ไหนย่า ไหนย่า ไหนรูปถ่าย ไหนย่า ไหนย่า ไหนดูรูปถ่ายนี่ ไหนย่า ไหนปู่แจก ไหนปู่ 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 ชี้นะ อ๋อ นั่นปู่เหรอ ลูกเห็นปู่กี่ครั้งอะ ลูกเจอปู่บ้างไหมอะ อ๋อ นั่นย่าเหรอ ไหนป้าวัน ไหนแม่ป้าวันลูก อ๋อ นั่นเหรอ แล้วที่นั่งกับย่านั่นใครอะลูก หน้าที่ยืนกับย่านั่นใครอะลูก ที่ยืนกับย่านั่นใครอะลูก ไหนปู่อะ ไหนปู่ เออ ไอ้นั่นขี้หมานะ ไหนปู่ อ๋อ นั่นน่ะปู่ ลูกเคยเจอมั่งยังปู่อะ เออ น้อยอะพ่อ อ๋อ แล้ว
ไหนพ่อ ไหน แล้วพ่อ แล้วโทษกันนะลูก แล้วบอกพี่เคยบอกแล้ว
รู้เองนะ แล้วที่นั่งกับพ่อนั่นใครอะ ที่นั่งกับพ่อนั่นใครอะ ในปู่แจก ในปู่แจก สามคนนั้นใครปู่แจกอะ นะ ชี้รูปมันอย่างเดียวเลย แล้วคนอื่นไม่ใช่ปู่อะลูก เนี่ย อันนี้ปู่ไหมเนี่ย อันนี้ปู่ไหมเนี่ย ปู่ไหม ปู่ไหม ปู่แจกไหม ไหนพ่อ อ๋อ เออ แล้วไหนปู่แจกอันนี้ คนที่นั่งกับย่าใครอะหนูนะ คนที่อยู่กับย่า ยืนกับย่าอันใครอะ คนที่ยืนกับย่าอันใครอะลูก อ๋อ ปู่แจกด้วยเหรอ อ๋อ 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 นี่ย่าด้วยเหรอ อ๋อ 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 นั่นปู่รัตน์เหรอ โอเค โอเค อ๋อ ปู่แจก นั่นใครอะ พ่อเหรอ